โอเคครับ ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้นะครับ ผมจะลองมาทำให้สมบัติวิ้งดูบ้างนะครับ เหมือนคนอื่นนะครับ ก็ผมไม่ เนี่ยครับ แป๊บนึงนะ เนี่ยผมไม่มีวิ้งสักชิ้นเลยครับ คราวนี้ผมจะพยายามวิ้งไอ้นี้ให้ได้ครับ โสมลุงนะครับ โอเคนะครับ ก็มาดูกันครับว่าผมจะวิ่งได้ไหม นี่ครับ แล้วก็ผมก็เก็บเงินเตรียมไว้ครับ 500,000 เป๊ะเลยครับ โอเคครับ ไว้ตีขนนกบวก9นะครับ ก็สำหรับสมลุงนั่นเอง แป๊บหนึ่งนะ โอเคนะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือสมบัติที่ผมจะใช้ เอ้ย วัตถุดิบที่ผมจะใช้นะครับ ในการทำให้สมลุงเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นวิ้งนะครับ โอเคครับ ก่อนแรกนะครับ ก็ทำสมาธินะครับ เพราะนี่ครับเพชรผมมี 170 เก็บมาทั้งหมดได้เท่านี้แหละครับ ก็เอาไงดี เอาไงดี โอเคครับ 3 2 1 ครับ วิ่งไหม วิ่งไหม วิ่ง วิ่งครับ โอ้โห สุดยอด โอ้โห แป๊บนึงครับ ดีใจแป๊บ โอ้โห แป๊บนึง อุ้ย ได้วิ่งแล้วครับ นี่ครับ โอ้โห คุ้มมากครับ เติมไปเท่าไหร่ไม่รู้ครับ ลืม แต่ได้วิ่งนะครับ นี่ครับ ก็เป็นชิ้นแรกของผมนะครับ ซูมเลยครับ แป๊บนึง นี่ ชิ้นแรกนะครับ ที่ผมได้มา โอเค พอใจมากครับ โอเค แป๊บนึงนะ ต่างกับอันนี้หรือเปล่า อันนี้ Ultra Power ตึ๊บ อ๋อ มันเพิ่มมาแค่คำว่า Brace นะครับ โอเค โอ้ ฟินครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการตีบวก9นะครับ โอเค ตีบวก9 กดเลยครับ มัวรออะไร ไม่ได้ครับ ชิ้นละแรกๆก็อย่างเงี้ยแหละ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ ได้ครับ อ้าว เฮ้ย